พี่ตั๊กคะพี่ตั๊กได้ลองใช้เจลล้างหน้าของแบรนด์บุญรอดแล้วเป็นไงบ้างคะ
อันนี้ต้องขอขอบคุณน้องตุ๊กตามากเลยค่ะ พี่ไม่ได้ใช้แค่เจลล้างหน้าของแบรนด์บุญรอดนะคะ โอ้โห ใช้ตั้งหลายตัวแต่ว่าวันนี้อยากจะมาคุยตัวนี้ก่อนค่ะตัวเจลล้างหน้านะคะ ใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวเป็นขุยๆเนี่ยนะคะ ลองใช้ดูค่ะ และก็สังเกตในครั้งแรกที่ล้างเลยนะคะ มาล้างสะอาดมากนะคะ และที่สำคัญเนี่ยไอ้ที่เป็นขุยๆนี่จะหายไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยพอล้างไปปุ๊บให้น่าจะแห้งจะตึงไหมเลยค่ะ ลองสัมผัสดูนะคะ พอล้างครั้งแรกในสัมผัสเลยผิวมันจะนุ่มมากเลย และก็ไม่มีแห้งตึงด้วยนะคะ ใครที่เป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยอยากจะให้ลองตัวเจลล้างหน้า มันเลิศมากๆเลย อันนี้เขาการันตีเลยเพราะว่านี่มีส่วนผสมของเมือกหอยทากนะคะคุณผู้ชมคะไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลย และที่สำคัญนี่ตั๊กไว้ใจเพราะว่าตัวน้องตุ๊กตาเนี่ยเขาการันตีตัวเองเลย อะไรที่มาจากเขาเนี่ยรับประกันได้ว่าปลอดภัยและดีจริงๆจะขอบคุณมากๆเลยนะ แนะนำสิ่งดีๆให้การลองดูเลยนะคะ แบรนด์บุญรอดฝากด้วยค่ะ